สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีวิธีกำจัดยุงในห้องนอนง่ายๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำคลิปเอาต้นตะไคร้นะครับ มาไว้ในห้องของเรานะครับ เพื่อดับกลิ่นเหม็นอับภายในห้องนะครับ ซึ่งมันสามารถไล่ยุงได้ครับ ยุงไม่เข้ามารบกวนภายในห้องนอนของผมเลยนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ จากที่ตอนแรกๆยุงจะเยอะมากนะครับ แต่ตั้งแต่ที่ผมเอาตะไคร้มาไว้ในห้องนะครับ ยุงจะไม่เข้ามารบกวนอีกเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้กลิ่นตะไคร้นะครับ เนี่ยครับ จากที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วนะครับ ผมนำตะไคร้นะครับ มาไว้ในห้องนะครับ เพื่อดับกลิ่นอับภายในห้องนะครับ เนี่ยทำแค่นี้ครับ ยุงไม่เข้ามาในห้องเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไปทำมาแล้วนะครับ เพียงขวดเดียวนะครับ มาไว้ภายในห้องนอนของเรานะครับ มาครับ ผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ที่ทำนะครับ ก็นำขวดน้ำพลาสติก1ใบนะครับ ขนาดพอเหมาะนะครับ ขนาดนี้แล้วก็ใช้ตะไคร้จำนวน3ต้นนะครับ ขวดน้ำพลาสติกเราก็มาทำการเจาะรูก่อนนะครับ หลังจากเจาะรูเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาหั่นตะไคร้ให้เป็นชิ้นเล็กๆครับทีนี้นะครับผมก็จะใส่เครื่องบดสับนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ สามารถใช้ครกตำได้ครับเราก็นำใส่ขวด นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หอมมากๆครับ มีกลิ่นหอมของตะไคร้ออกมาเลยนะครับ เราก็พร้อมที่จะไปไว้ในห้องนอนของเราแล้วนะครับ เพียงแค่ขวดเดียวพอนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนำมาวางไว้ที่หัวเตียงนะครับ หรือว่าจะนำเชือกตัวนี้นะครับ ไปผูกห้อยไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะผูกห้อยเขาไว้ตรงจุดนี้นะครับ ไม่เกะกะนะครับ สูตรนี้นะครับไล่ยุงได้แน่นอน 100% เลยนะครับ ก็ได้มาจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ได้เอาตะไคร้นะครับ มาเป็น ดับกลิ่นอับในห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์2ต่อเลยนะครับ ได้ทั้งดับกลิ่นอับในห้องนะครับ แล้วก็ไล่ยุงภายในห้องของเราไปในตัวเลยนะครับ มีประโยชน์2อย่างเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ